ช่วงที่2ของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ วันนี้ก็มีคำถามมาซึ่งเป็น ตึกแถว 5 ชั้นค่ะ ซึ่งอยากจะตกแต่งใหม่สำหรับ ใช้เป็นเรือนหอ แต่ว่าทาง ฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าอยากจะอยู่สัก 2-3 ปีก่อนที่จะขยับขยายไปซื้อบ้าน ก็อยากจะแต่งทำเลให้เหมือนกับว่า ส่งให้ไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นด้วยค่ะอาจารย์ แล้วก็โซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่น้ำท่วมแต่ว่าไม่สูงมาก เขาก็มีแผนที่ทำป้องกันน้ำท่วมไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ มีคำถามว่า
นี่ ค่ะ คือบ้านหลังนี้ค่ะอาจารย์ หลังอิงที่ทิศ236
ค่ะ 230 องศานี้นะคะ จะเป็นทิศไม่เชิงตะวันตก
ค่ะ
คือเป็นกำลังจะเข้าสู่ตะวันตกนะอีก 30 องศาก็จะเป็นเรียกว่าทิศวอก
ค่ะ
หรือว่าทิศซิม
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นพลังซ้าย คือมองเข้าตัวบ้านไปเนี่ยนะคะ พลังซ้ายก็คืออยู่ด้านซ้ายมือของเรา
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าดูทิศหลังอิงเนี่ยสำหรับเจ้าของบ้านทั้งสองคนเนี่ยโอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ โอเคอยู่แล้ว ทีนี้พลังซ้ายเนี่ยคือน้ำจะต้องเข้าทางฝั่งซ้าย
ค่ะ น้ำเข้าทางฝั่งซ้าย
เหมือนกับว่ามีท่อมิเตอร์ หรือว่าน้ำที่เข้าบ้านควรจะอยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเข้าไปถึงชั้นล่างเนี่ย เขาก็จะทำเป็นจอดรถเลยค่ะอาจารย์ ปกติตึกแถวเนี่ย ปกติชั้นล่างบางทีจะทำเป็นหน้าร้านหรือว่าเป็นร้านค้าอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะให้
นี่เตรียมน้ำท่วม
ใช่ ให้ไปจอดรถในบ้านเลย แล้วก็จะทำเหมือนกับว่ายกพื้นข้างหน้าขึ้นมาเหมือนเป็นลูกระนาดนะคะอาจารย์กันน้ำอย่างนี้สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ทำได้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ส่วน2ห้องชั้นล่างจะต้องตีทะลุถึงกันหมดไหมคะอาจารย์ หรือว่าเข้า2ด้านได้
คือต้องพูดถึงหลักของการต่อเติมหรือว่าการซื้อตึกสองหลังนะคะ
ค่ะ
ควรจะทำให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันยกเว้นในกรณีที่จะการค้าขายนั้น
ค่ะ
หรือว่าการแบ่งห้องข้างบนนั้นจัดเป็นสัดเป็นส่วน
ค่ะ
ก็อย่างนั้นสามารถที่จะเป็นห้องได้หรือทะลุประตู เพราะเราต้องการเป็นห้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ว่าเหมือนกับใต้ถุนบ้าน แล้วก็จอดรถ อันนี้ต้องทะลุหมด
ทะลุควรจะทะลุหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือต้องทลายหมดเลยให้เป็นอันผืนเดียวกัน
ค่ะ ทีนี้ด้วยความที่ต้องการที่จะป้องกันน้ำท่วมค่ะอาจารย์ จากเดิมเนี่ยตี่จู้เนี่ยก็จะพอเข้าหน้าประตูถ้าเปิดประตูเล็กก็จะเข้ามาก็จะเจอตี่จู้พอดี แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาอยากจะยกตี่จู้ให้สูงพ้นน้ำด้วย คือให้ถ้าเผื่อมีน้ำมาแล้วข้างล่างเนี่ยคือเรียกว่า ไม่ต้องกลัวความเสียหายเลย เพราะแค่ย้ายรถก็จบ ส่วนตี่จู้เนี่ย ที่อยู่บริเวณเนี้ยก็จะยกทำเป็นก่อขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นกำแพง
คือจริงๆระบบตีจู้เนี่ยนะคะ มีเฉพาะเป็นมณฑลมณฑลไปเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้มีทั้งประเทศจีน ดังนั้นเนี่ยในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้บัญญัติไว้ แต่ว่า ในวิชาฮวงจุ้ยที่อาจารย์เรียนมาที่เป็นสายทิเบตเนี่ยนะคะ เป็นสายที่เน้นในเรื่องของวิถีแห่งธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าเต๋า
ค่ะ
น่าจึงเรียกว่าเต๋าหมวกดำนะคะ ก็คือที่ถ้าหมวกเหลืองก็คือทิเบตที่เป็นพระ ถ้าหมวกดำก็คือเป็นฆราวาสเต๋าหมวกดำจะมีลักษณะของการยังมีวิถีแห่งเต๋าคือวิถีแห่งธรรมชาติอยู่ เราก็ต้องเรียนรู้ประวัติและธรรมชาติของคนที่อยู่สัวเถา นะว่าตีจู้เนี่ยครั้งถ้าใครไม่ทราบเนี่ยไปอ่านประวัติได้ ซึ่งมันแทรกๆอยู่นะคะ ใน เรื่องของทรัพย์ในดินของ Pearl X วัก
ค่ะ
ก็จะบอกว่าชาวนาเนี่ยจะสร้างเหมือนกับว่าจะมีเจ้าดิน เจ้าที่หรือตีจู้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะบูชาขอฟ้าฝนถ้าปีไหนได้เก็บเกี่ยว คือได้เรียกว่าได้เงินมาเยอะก็จะปรับปรุงตีจู้แต่ตีจู้จะต้องอยู่ติดดิน พอต่อมาเนี่ยชาวนาย้ายไปอยู่ในเมือง ก็นำตีจู้คือระลึกถึงคุณเนี่ยส่วนก็อยู่ในเมืองด้วยก็เลยเป็นที่มาของศาลเล็กๆที่อยู่ติดดิน
อืม
นอกความหมายของตีจู้นี่คือติดดิน
อืม
นะคะอ่ะทีนี้ยังมีอีกหลายแห่งเหมือนกันนะคะว่าก็มีการสร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆคือตอนแรกก็ปักธูปเฉยๆแล้วก็จะมีบ้านเล็กๆนะคะแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ยิ่งตามพืชผลที่ได้บางทีก็ยกสูงขึ้นมาเลยทีนี้การยกสูงขึ้นไปถ้าเกิน1เมตรขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นเจ้าเรือนละ
อ๋อคืออยากเรียนอย่างนี้
ค่ะทีนี้การที่จะยกขึ้นมาเนี่ยในส่วนที่จอดรถเนี่ยอย่าให้แสงไฟส่องเข้าไปที่ตีจู้
อ๋อค่ะ
นะคะคือระยะหมายถึงว่าต้องระวังก็คืออย่าตรงกับรถนั่นเอง นั้นการจอดรถตรงจุดที่วางตีจู้เนี่ยไม่ได้
อืม
นี่ถ้าสมมุติว่าวางชิดเข้าไปข้างในตามรูปที่วาดมาให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
การจอดรถแล้วแสงไฟส่องเนี่ยอาจจะเลื่อนมาอยู่ตรงมุมซ้ายสุดเนี่ยนะคะแล้วก็ทำแผงขึ้นมา
อืม ค่ะ
ข้างหลังด้านหลังเพื่อเป็นที่พิงของตีจู้จะดีกว่าอย่าให้ไฟส่องนะคะ
ค่ะ อ๋อคือทำไงก็ได้อย่าให้ไฟส่องเข้าไป
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเอาขับรถระดับไฟเข้าบ้านไม่ใช่ความหมายคือว่าตรงกับไฟ
ค่ะ
พอเปิดไฟปั๊บมันส่องพอดี
เหมือนไปรบกวนคือเราเวลามีไฟรถเข้าหน้าบ้านเราทุกวันเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะอาจารย์
แต่อันนี้เขาเรียกว่าปะทะทางจีนเขาบอกปะทะไม่ดีค่ะ
ค่ะ อืม มาถึงที่ชั้นสองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เบื้องต้นเนี่ยคือได้บอกเขาไปแล้วว่าบันไดต้องทุบถ้ามีบันไดอีกฝั่งนึงให้ทุบออกให้หมดค่ะเขาก็เลือกเอาไว้ฝั่งนี้
ค่ะต้องทุบใช่ค่ะ ค่ะบันไดก็หันออกทางหน้าบ้านคือด้านตะวันออกอันนี้ถูกต้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ชั้นที่2ก็จะเปรียบเสมือนคือเมื่อมีชั้น1จอดรถเข้ามาก็เหมือนกับขึ้นบ้านมาเป็นห้องรับแขก
ค่ะ
กินข้าวหรืออะไรก็ตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้ตรงนี้มันอยู่ชั้น2ธาตุไฟแล้วก็บอกว่ามี
ค่ะ มีหน้าต่างหลังบ้านแค่บานเดียวที่เขาสงสัยว่ามันจะทึบไปหรือเปล่า
ค่ะ คืออันนี้ไม่เป็นไรคือแล้วด้านหน้าคะด้านหน้าทึบเหรอคะ
ค่ะ ก็เขาคงจะปิดหมดเลยค่ะอาจารย์ก็คงจะเนี่ยค่ะเป็นชั้นวางทีวีคือข้างหน้าปิดไปเลยมีหน้าต่างข้างหลังบานเดียว
คือต้องมีช่องแสง
ต้องมีช่องแสง
ค่ะ
ต้องตรงไหนก็ได้เจาะช่องแสงเข้ามาอาจจะเป็นด้านหน้าใช่ไหมคะ
ต้องมีช่องแสง ใช่ค่ะต้องมีช่องแสงใช่ค่ะต้องมีช่องแสง ต้องมีช่องแสงถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นตรงนี้จะไม่ใช้เลย จะเดินผ่านขึ้นไปเหมือนกับจะเป็นช่องเก็บอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ ถ้าเป็นบล็อกแก้วขึ้นมาตรงด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะชั้นสองก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร
เป็นบล็อกแก้วดีกว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้นอนที่ชั้นนี้ด้วยชั้นล่างที่จอดรถชั้นสองเป็นนั่งเล่นทานข้าวอะไรก็ถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่เนื่องจากเป็นธาตุไฟมันจะต้องให้ชีวิตชีวาที่ถ้าเกิดเราทำให้มันมืดมันก็จะกลายเป็นธาตุน้ำมาดับไฟไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้การที่ดับไฟเนี่ยคือคนที่ถามมาเนี่ยเกิดวันไฟพอดี
ค่ะ
เพราะนั้นชั้น2จึงมีความสำคัญที่เขาจะต้องใช้และอาจจะมีเครื่องคอมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีหน้าต่างมีแสงเข้านะก็จะทำให้ชั้น2นี่มีชีวิตชีวาแล้วได้ใช้ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวของ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงคือภรรยาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทีนี้สามีจะน้อยใจ
เอาไม่ค่ะคือหมายความว่า
<laughs>
สามีเขาจะเป็นคนธาตุทอง
ค่ะ
ซึ่งมันจะเกี่ยวกับห้องนอนเขาอยู่แล้วค่ะ
อ๋อค่ะทีนี้มาถึงที่ชั้นสามซึ่งก็จะทำเป็นห้องนอนนะคะอาจารย์ ก็ห้องนอนก็จะนอนบริเวณหน้าบ้าน
ซึ่งห้องนอนที่จะอยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
นะคะคือ ก็ถูกต้องตามยุค ศีรษะหันไปทางด้านทิศเหนือซึ่งถือว่าเป็นธาตุน้ำ
ค่ะ
นะในดวงชะตาของฝ่ายหญิงน้ำน้อยฝ่ายชายไม่เป็นไรแต่เพราะฉะนั้นก็ถือว่านอนทิศเหนือได้นะคะเท่ากับว่านอนในตำแหน่งธาตุทองเพิ่มธาตุทองเพิ่มธาตุดินเพิ่มธาตุน้ำไปเพราะฉะนั้นจะขาดธาตุไม้ห้องนี้จะต้องเป็น
อืม
ม่านที่มีพื้นสีขาวและมีลายดอกโทนสว่าง
อืม เพื่อที่จะเสริมธาตุไม้ของทั้งคู่เลย
ๆค่ะ คือห้องนี้เท่ากับ5ธาตุ ก็จะเกิดความสมดุลระหว่างทั้งสองคนค่ะอันนี้ทำได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ที่เหลือก็ คาดว่าน่าจะโอเคไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ในการดู
ค่ะ
ในเป็นหลักเนี่ยนะก็จะดูอย่างนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะก็จะเป็นตีจู้เรื่อยมาจนกระทั่งขึ้นมาถึงห้องพระ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดูตำแหน่งที่นอน
ค่ะ ทีเนี้ยเขายังไม่มีห้องพักค่ะอาจารย์แล้วคือเขาบอกว่าถ้าชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยเขาคงจะขึ้นไปไหว้พระไม่ไหว
ค่ะ
ก็อยากจะให้
อายุเท่าไหร่เนี่ยคะเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็จะไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อยากจะให้ชั้นสี่ชั้นห้าจะเป็นชั้น ห้าเนี่ยเป็นดาดฟ้าชั้นสี่เนี่ยเขาบอกว่าก็ให้เป็นที่เป็นกิจกรรมของแม่บ้านไปคือแม่บ้านเมดนะคะซักผ้ารีดผ้าแล้วก็นอนด้วยบนชั้นสี่ที่ไปนอนเหนือเขาเนี่ยเป็นไรไหมคะ
ค่ะ เหนือไม่เป็นไรแต่อย่าอยู่บนเตียง
อืมห้ามอยู่บนตำแหน่งตรงนี้
ใช่ค่ะตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอาจจะเป็นวางของวางอะไรได้แต่อย่านอน
ค่ะ อ่าเป็นแบบห้องซักผ้าเป็นอะไรอย่างนี้ทีนี้
ค่ะเอ้ยห้องซักผ้าไม่ได้ค่ะจะซักได้ไง
อ่า ซักผ้า
มันสะเทือน
ซักผ้าข้างล่างชั้นสองแต่ว่าเป็นรีดผ้าแขวนเสื้อแขวนเสื้ออะไรอย่างนี้ได้
อันนี้หมายความว่าแขวนเสื้อผ้าได้ ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยค่ะคือถ้าเกิดว่าจะวางพระอันนี้คือเขาคือได้ถามมาคร่าวๆมาก่อนก็เลยบอกไปคร่าวๆก่อนว่าถ้าเกิดจะไม่วางพระที่ชั้นบนสุดเนี่ยก็ต้องวางตำแหน่งที่ชั้นบนไม่สามารถที่จะเหยียบได้นะคะอาจารย์
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
คือก็ต้องเป็นตู้ built-in ติดหลังคาแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะวางพระ ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องเป็นห้องทำงานใช่ไหมคะอาจารย์
คือถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะใจคือจริงๆแล้วบนหัวเตียง
อืม
นะคะบนทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศเดียวกันให้วางพระตรงตำแหน่งหัวเตียงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วสักข้างบนเนี่ยค่อยไปวางตู้วางอะไรปิด วางกระถางวางอะไรปิดให้เป็นดาดฟ้านะคะแต่ว่าพระให้อยู่ตำแหน่งเดียวกันถ้าอย่างเงี้ยปลอดภัยแล้วก็ส่วนของแม่บ้านก็จะไปอยู่แถวอื่นแทน
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ตั้งแต่แนวครึ่งบ้านไปส่วนหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอันว่าอันนี้ก็เป็น คำตอบสำหรับคำถามของ คุณยุ้ยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยพอทำเลตรงนี้เนี่ยถูกต้องตาม ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วมันก็จะส่งไปให้อาจจะได้บ้านที่ดีขึ้นที่บ้านที่ดีขึ้น
ได้ในที่ดี ค่ะทีนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าทั้งสองคนขาดธาตุดิน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ในครัวควรจะมีพวกหม้อดินเอาไว้อะค่ะแม่ข้าวหม้อดินใส่หม้อดินเอาไว้อันนี้หนึ่งนะคะสองที่เก็บข้าวสารเป็นหม้อดิน นะแล้วก็ข้อ3ก็คือว่าแต่ละห้องเนี่ยทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมด
อืม
นะอันนี้ก็จะทำให้เพิ่มธาตุดิน
คือถ้าจะซอยห้องอย่างนี้ก็โอเคเหมือนกันนะคะที่ผังที่ส่งให้
ทั้งสองคนเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเขาข้างสามีด้วยขาดธาตุดินทั้งสองคนเลย
ค่ะ แล้วก็อันนี้มีคำถามเพิ่มเติมจากทางฝ่ายชายนิดนึงค่ะอาจารย์ว่าชื่อเขาเนี่ยมันโอเคไหมกับดวงเพราะเขารู้สึกว่ามีคนทักเขาเยอะเหลือเกิน
นี่ก็มาโดนทักแล้วทำไมไม่เปลี่ยนให้ซะเลยนะคะคือเจ้าตัวเกิดวันศุกร์ชื่อเป็นดาวอังคารเป็นตำแหน่งสี
ค่ะ
ชื่อคือชนะนี่ชอช้างนี่คือดาวอังคารนี่ดวงชะตาเนี่ยอังคารเป็นมหาจักร แล้วโดนทักตรงไหนฮะ
แสดงว่าดีอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องไปเปลี่ยน
ใช่ค่ะดีอยู่แล้ว
ค่ะก็ดีอยู่แล้วทั้งคู่
ค่ะ
จริงๆแล้วดูตาม ชีวิตของทั้งคู่ที่ผ่านมาเนี่ยคืออายุยังน้อยอยู่แต่ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนี่ก็
ค่ะ ก็ชนะเลิกอ่ะ
น่าจะโอเคอยู่แล้วนะคะคงไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ชนะเลิกนี่ ถือว่าดีแล้วค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็น ตัวอย่างสองท่านนะคะที่มีคำถามแล้วส่งเข้ามาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด จะละเอียดจริงๆเนี่ยควรจะเชิญอาจารย์ไปดู
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆเพื่อเป็นความรู้สำหรับทุกท่านด้วย
ค่ะ อันนี้ก็คง ได้ดูคร่าวๆแล้วก็สำหรับเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ ฟังรายการย้อนหลังได้ในเว็บไซต์ www.sana-anong.com ค่ะเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจอาจารย์แอนนะคะ www.facebook.com/ajarn.ann ค่ะก็จะได้อ่านพยากรณ์รายวันสำหรับทุกวันด้วยค่ะสองท่านนี้ก็เป็นแฟนจาก Facebook ด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
อ๋อค่ะแหมดีจังเลยค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ